บทที่ 42 ถึงคราวต้องสูญสิ้น ดังนั้นเองภายในเวลาเพียงชั่วครู่ทุกคนภายในห้องโถงใหญ่ต่างทยอยออกไปจนหมดสิ้นจนเหลือแต่เต็งเกาเต็งเสียและเต็งเอี่ยมซัว3คนที่ได้ต่อสู้อยู่กับเอี้ยเต็งเหงปักให้อ้วงเสียงฆ่าเงิน2ตัวพร้อมทั้งชายฉกรรจ์อีก8คนแล้ว ก็มีพวกหุบเขาจอมภูตอีก 7-8 คนเท่านั้นบรรดาแขกเหรื่อที่มาอวยพรนั้น ก็หลีกลี้ไม่เหลือหลอเลยแม้แต่คนเดียว เต็งเกาต่อสู้กับปักให้อ้วงเสียงไปพลาง ก็ร้องสั่งด้วยเสียงอันดังไปพลางว่ารีบปิดบรรดาประตูหน้าต่างของห้องใหญ่จนหมดสิ้นโดยเร็วเต็งเกายังเข้าใจว่า ชายฉกรรจ์อีก 7-8 คนภายในห้องเป็นบริวารของตน ดังนั้นจึงออกคำสั่งไป แต่ทว่าคนทั้ง 7-8 คนนั้นยังคงยืนเท้าสะเอวอย่างเย่อหยิ่งเฉยเมยไม่เคลื่อนไหวเลยจอมภูตเต็งเกาจึงบันดาลโทสะเป็นอย่างมาก คำรามเสียงดังๆไปว่าได้ยินหรือไม่คน 7-8 คนนั้นกลับแค่นหัวร่อและหันไปถามเอี้ยเถงเหงว่าท่านผู้กล้าหาญแซ่เอี้ยพวกเราสมควรจะกระทำไปตามคำสั่งของมันหรือไม่เต็งเกาพอเห็นบริวารของตนเหล่านั้น ไม่เพียงแต่จะขัดคำสั่งตนเท่านั้น มิหนำซ้ำยังกลับไปขอความเห็นจากเอี้ยเถงเหงอีกด้วยความตื่นตกใจในครั้งนี้ มีมากมายใหญ่หลวงอย่างยิ่งทีเดียวเต็งเกาจวบจนบัดนี้จึงกล่าวได้แล้วว่าคำล่ำลือที่มีอยู่ในวงพวกนักเลงนั้น ไม่ได้ผิดไปจากความเป็นจริงเลย เอียเทียงเหงก็ได้มีเส้นสายซุกซ่อนอยู่ตามค่ายสำนักต่างๆสมจริงดังคำร่ำลือไม่ผิดพลาด อันพวกที่ตนเคยไว้วางใจว่าเป็นคนสนิทนั้นกลับกลายเป็นบริวารลับของฝ่ายตรงข้ามไปเสียแล้ว ความจริงจอมพูดเต็งเกาเจตนาจะปิดหน้าต่างประตูทั้งมวลของห้องโถงใหญ่ จึงจะปล่อยควันพิษออกมา พวกหุบเขาจอมพูดนั้นต่างมียาขจัดพิษอยู่ในตัวทุกผู้ส่วนปักให้อ้วงเสียงและพวกนั้นมาดแม้นจะมีพลังฝีมือที่สูงล้ำก็ยากยิ่งนักที่จะต้านทานต่อควันพิษนี้ได้แต่ทว่าในขณะนี้ตนยากยิ่งนักที่จะปลีกตัวไปปิดประตูหน้าต่างเหล่านั้นบริวารทั้งปวงของตนก็ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่ง ทำให้แผนการทั้งปวงต้องพังทลายลงอย่างไม่คาดคิดจอมพูดเต็งเกาจึงทั้งแค้นเคืองทั้งกระวนกระวายถ้าฝีมือก็ยิ่งโหมจู่โจมอย่างรวดเร็วรุนแรงขึ้นอีกแต่กลับได้ยินเสียงเอี้ยเทียงเหงหัวเราะดังกึกก้องสนั่น ท่ามกลางเสียงหัวเราะดังสนั่นอยู่นี้ได้แทรกไว้ด้วยเสียงหอบอย่างหนักหน่วงของเต็งเสีย ซึ่งได้ยินแล้วก็อกสั่นขวัญหายเต็งเกาเหลียวมองไป ทั้งที่อยู่ในระหว่างฉุกละหุกวุ่นวาย เห็นเต็งเสียมาดแม้นยังฝืนกายต่อสู้อยู่อย่างลำบากยากเย็นแต่สีหน้าก็แปรเปลี่ยนผิดปกติไปอย่างมากมายแล้ว ตลอดทั่วทั้งร่างเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อที่ไหลโซมออก เป็นสภาพอันทุลักทุลีอย่างที่สุด เต็งเการ้องเสียงดังๆไปว่า เยียเทียงเหงท่านโหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้ทีเดียวหรือเยียเทียงเหงแค่นหัวเราะและกล่าวว่าการแข่งแย่งหักล้างกันภายในบุริมนั้น หากไม่ตายก็รอดไม่รอดก็ตาย มีอันใดที่จะว่ากล่าวกันอีกหรือ จอมพูดเต็งเกาและปักไห้อวงเสียง กำลังต่อสู้กันอย่างรุนแรงดูเดือดจนกระทั่งจอมพูดก็รู้สึกหนักแรงต้องฝืนรับไว้จนเต็มกำลังความสามารถอยู่แล้วเมื่อเต็งเกาสู้ไปก็พูดไปจึงทำให้สมาธิต้องแตกซ่านแทบถูกปักให้อ้วงเสียงจู่โจมทำร้ายได้เต็งเการู้สึกตื่นตกใจอย่างรุนแรง มิกล้าจะเสียสมาธิไปพูดจาตอบโต้อีกแล้ว รีบใช้ฝ่ามืออันยอดเยี่ยมของตน เข้าคุ้มครองป้องกันร่างไว้อย่างหนาแน่นมั่นคงกับบรรดาบริวารของหุบเขาจอมพูดที่ตนเชื่อถือรักใคร่นั้นก็มิได้เชื่อถืออย่างไรอีกแล้ว เพียงแต่ยังมีความหวังอยู่ว่าเต็งเหลงเต็งหงและเต็งขิมทั้งสามสามารถปรากฏตัวขึ้นช่วยเหลืออย่างฉับพลันกระทันหันเท่านั้นเองเวลาชุลมุนดูเดือดผ่านไปอีกชั่วครู่ก็ได้ยินเอี้ยเทียงเหงหัวเราะฮ่าฮ่าและกล่าวว่าเกือบแล้วเจ้าทั้งหลายรีบไปค้นหาทั่วทั้งหุบเขา อย่าให้มีผู้หนึ่งผู้ใดเล็ดลอดออกจากกรงเล็บของพวกเราไปเป็นเด็ดขาดชายฉกรรจ์ทั้งแปดและพวกหุบเขาจอมภูตอีก7-8 คนต่างก็รับคำและวิ่งออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว ในยามนั้นเต็งเสียก็สั่นโงนเงนไปทั่วทั้งร่าง แสดงว่ามิอาจจะฝืนต้านทานไปได้อีกแล้ว เอี้ยเทียงเหงหยุดยั้งการจู่โจมเอาไว้ในทันทีเต็งเสียจึงรีบถอยออกไปถึง7-8 ก้าว พิงผนังห้องไว้พลางหอบหายใจอย่างถี่เร็วอยู่หลายครั้งจึงล้วงมือเข้าอกเสื้อหยิบเอาขวดหยกน้อยๆขึ้นมา ภายในขวดหยกนี้คือยาขจัดควันผงพิษนั่นเอง หากแม้นเต็งเสียได้กลืนกินยาขจัดพิษเข้าในเวลานี้ ก็ยังสามารถมีทางช่วยเหลือได้ แต่ทว่าพอเพิ่งจะหยิบขวดหยกนี้ขึ้นทาบที่ริมฝีปากเอี้ยเทียงเหงก็เปล่งเสียงหัวเราะดังสนั่นพลางดีดนิ้วไปทันที ยังมีลูกบัวเหล็กพุ่งออกจากปลายนิ้วอย่างรวดเร็วลูกบัวเหล็กนั้นพุ่งเข้ากระทบกับขวดหยกน้อยที่ริมฝีปากเต็งเสีย เต็งเสียกำลังอยู่ระหว่างพิษร้ายกำเริบขวดหยกที่ถืออยู่ในมือจึงสั่นระริกอยู่ตลอดเวลา เมื่อถูกลูกบัวเหล็กนี้พุ่งเข้าใส่ขวดหยกนั้นก็ปลิวละลิ้วออกจากมือไปทันที เต็งเสียแผดร้องอย่างหมดหวังทอดอาลัยและรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายของชีวิตโถมเข้าใส่เอี้ยเทียงเหงอย่างดุร้ายเสี่ยงชีวิตเต็งเสียนั้นไม่ใช่เป็นคู่มือต่อต้านกับเอี้ยเทียงเหงได้อยู่แล้ว เอี้ยเทียงเหงเบี่ยงร่างออกไปเล็กน้อย ก็หลบหลีกไปได้อย่างง่ายดาย เต็งเสียเข่าอ่อนจนไม่อาจจะทรงตัวได้ ต้องล้มฟาดลงกับพื้นไปในทันที เอี้ยเทียงเหงสาวเท้าก้าวเข้าไปหยิบเอาขวดหยกนั้นขึ้นมาไว้ เต็งเสียเกลือกลิ้งร่างอยู่บนพื้น และจึงเงยหน้าขึ้นชี้นิ้วมาอย่างสั่นระริกอย่างเอี้ยเทียงเหงและกล่าวว่าให้ข้าพเจ้าให้ยาขจัดพิษแก่ข้าพเจ้า เต็งเสียกล่าวไปพลางก็ตัวสั่นระริกและเหงื่อไหลโสมกายไปพลาง เส้นโลหิตสีเขียวบนใบหน้าก็นูนเด่นจนเห็นชัดเอี้ยเทียงเหงกล่าวเสียงเหี้ยมเกรียมว่า เต็งเล่ายี่อันผู้ทรงฝีมือของบุลิมที่เสียชีวิตลงด้วยผงพิษของหุบเขาจอมภูตท่านนั้น มิทราบมีอยู่มากมายเท่าใดแล้ว ข้าพเจ้าเชื่อว่าย่อมจะมีคนก่อนจะขาดใจตายไปนั้น ได้เคยวิงวอนขอร้องต่อท่าน ให้สละยาขจัดพิษแก่พวกมันบ้าง เต็งเล่ายี่ท่านตอบแทนตัวเองว่า เคยรับปากต่อคำวิงวอนเหล่านั้นหรือไม่ ในเมื่อท่านไม่ยินยอมรับปากต่อผู้อื่นแล้ว เหตุไฉนจึงมาให้ข้าพเจ้ารับปาก ยินยอมตามคำวิงวอนกับท่านด้วย เต็งเสียได้ยินอย่างนั้น รู้สึกพลาดหวังไปทั้งมวลแล้วนิ้วที่ชี้เอียดเทียงเหงก็ได้ห้อยลงไปอย่างเชื่องช้า อันผู้ทรงฝีมือชั้นประมุขทั้งสามคนของหุบเขาจอมภูตนั้นนับว่าเต็งเสียเป็นผู้ที่มีความอำมหิตโหดเหี้ยมอย่างที่สุด เมื่อการก่อนนั้นเต็งเสียไม่เพียงแต่จะไม่ยินยอมให้ยาขจัดพิษแก่ศัตรูเท่านั้น มิหนำซ้ำยังพึงพอใจที่เห็นศัตรู ซึ่งถูกผงพิษของตนเกลือกกลิ้งครวญครางจนขาดใจตายเป็นสิ่งที่น่าสนุก แต่ทว่าในบัดนี้ กงเกวียนกำเกวียนได้เวียนมาถึงตนแล้ว เต็งเสียทราบดีว่า จะคร่ำครวญวิงวอนอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ ตามองดูไปทั่วทั้งรอบห้อง เห็นเต็งเกาและเต็งเอี่ยมสัวทั้งสองคน ต่างก็ถูกฝ่ายตรงข้ามพัวพันไว้จนยากยิ่งจะปลีกออกมาช่วยเหลือตน จึงทราบได้ว่าหลังจากพิษร้ายในร่างที่กำเริบขึ้นแล้ว ความเจ็บปวดรวดร้าวที่มีนั้น ต้องทรมานไปอีกนานจึงจะถึงแก่ความตายได้ ดังนั้นเหตุไรจึงต้องทนรับความเจ็บปวดทุกทรมานนี้ด้วย จึงแผ่ร้องขึ้นสุดเสียง และพุ่งร่างขึ้นจากพื้นไปสามเสียทันที ขณะพุ่งร่างอยู่นั้น ขบกรามจนแน่นและพลังปลมปราณก็บังคับให้พุ่งย้อนกลับเข้าไปในทันที ฉับพลันนั้นเองลมปราณที่พุ่งย้อนกลับก็ได้กระแทกเอาเส้นเอ็นชีพจรทั่วทั้งร่างขาดสะบั้นไป ร่างนั้นจึงฟาดลงกับพื้นอีกครั้งหนึ่ง ตาที่เหลือกทรนจนออกนอกเบ้า และใบหน้าที่บิดเบี้ยวอย่างน่ากลัวนั้น บอกได้ว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว เอียเทงเหงนั้นไม่ได้มีความสมเพชเวทนาหรือเห็นใจเลย คงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาและกล่าวว่า อวงเฮีย เต็งเล่ายี่ได้รับใช้บาปกรรมของมันไปแล้ว ปักให้อวงเสียงหัวร่อพลางกล่าวว่า พี่ชายใหญ่ของมันก็เกือบจะได้เวลาแล้ว เต็งเกาตั้งแต่ได้ประมือกับปักให้อ้วงเสียงมาได้แปลเปลี่ยนกระบวนท่าฝ่ามือไปถึง3วิชาแล้ว แต่ทว่าปักให้อ้วงเสียง มิเพียงแต่จะมีความแคล่วคล่องว่องไวเท่านั้น มีหนำซ้ำท่ากระบวนเพลงก็ประหลาดล้ำพิสดารอย่างเหลือแสนเต็งเกายังคงถูกฝ่ายตรงข้ามฟาดเอาไปสองครั้ง หากแม้นไม่ใช่อาศัยพลังลมปราณที่ฝึกปรือมาอย่างสูงล้ำกล้าแข็งแล้ว ฝ่ามือที่ถูกทั้งสองครั้งนี้ ก็มิอาจจะต้านทานได้เป็นแน่ เยี่ยเถียงเหงยิ้มพลางกล่าวว่าอวงเฮีย ภายในสามกระบวนเพลงนี้ท่านสามารถเอาชัยต่อมันได้หรือไม่ ปักให้อ้วงเสียงตอบอย่างยิ้มแย้มว่า ย่อมจะต้องได้ อันจอมพูดเต็งเกานี้ นับเป็นยอดฝีมืออันดับสูงที่มีเพียงไม่กี่คน ภายในบุริมของยุคนี้ แต่ในขณะนี้ คำพูดที่ตอบโต้กันระหว่างปักให้อ้วงเสียง และเอียเถียงเหงทั้งสองคล้ายดังไม่ได้มีความสนใจคุณค่าในตัวเต็งเกาเลยแม้แต่น้อยจอมพูดเต็งเกาก็ยิ่งแค้นเคืองจนแทบจะคลั่งร้องเสียงดังไปว่าดูทีหรือว่าเจ้าจะเอาชัยต่อเราอย่างไร ปักให้อ้วงเสียงขยับร่างเล็กน้อยและพลันก็ถอยห่างออกไปถึง10 กว่าเสีย ตอบเสียงกังวานไปว่า หากภายในสามกระบวนท่าเอาชัยต่อท่านไม่ได้ ก็ยินยอมปล่อยให้ท่านหลบหนีรอดออกไปได้ตามความพอใจ ปักให้อ้วงเสียงไม่ได้ถอยออกไปแล้ว จอมผู้เต็งเกาก็เปล่งเสียงหัวเราะดังสนั่นพลางกล่าวว่า ประเสริฐมากขอดูความสามารถของท่าน กล่าวพลางก็เปลี่ยนกายพุ่งแฉลบออกไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว ปักให้อ่วงเสียงร้องตอบไปว่า เจ้าคิดจะทำอย่างไรหรือ ร่างของจอมผู้เต็งเการวดเร็วราวกับเหินบิน พุ่งกระแทกไปยังที่ผนังห้องทันที ค่าเงินอีกตัวหนึ่งก็ได้โถมกายเข้าสกัดกั้นในฉับพลันทันที จอมผู้เต็งเกา จึงสะบัดฝ่ามือฟาดออกไปอย่างสุดแรง จนค่าเงินตัวนั้นต้องถูกกระแทกถอยไปหนึ่งก้าว แล้วเต็งเกาจึงได้ไปถึงที่ผนังตึกอย่างรวดเร็ว ปักให้อ้วงเสียงก็ได้ตามติดเข้าไปในฉับพลันกระทันหัน แต่เต็งเกากลับตวัดฝ่ามือฟาดกลับไปที่ผนังตึกแล้วจนปรากฏเสียงดังโครมใหญ่ครั้นแล้วที่ผนังข้างกายของจอมผู้เต็งเกาพลันปรากฏช่องกลมขึ้นสีแท่ง แต่ละช่องนั้นได้มีควันสีดำพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วควันดำทั้งสี่ช่องเพิ่งจะพุ่งออก หาแรกก็ใหญ่ประมาณหัวแม่มือเท่านั้นแต่ทว่าเมื่อได้พุ่งออกมาแล้วก็กระจายแผ่ซ่านออกไปอย่างรวดเร็วจนอบอวลทั่วทั้งห้อง ปากให้อ่วงเสียงก็ได้พุ่งกายตามติดมา ถึงเบื้องหน้าเต็งเกาแล้ว เมื่อเห็นควันดำพุ่งออกจากผนังห้องเยี่ยงนั้น รีบกระโดดถอยออกไปอีกอย่างรวดเร็ว แต่เอี้ยเถียงเหงกลับร้องมาว่า ห่วงเหียรีบใช้ของวิเศษด้วย ปักให้อ้วงเสียงเปล่งเสียงหัวเราะ พลางสะบัดข้อมือขึ้นครั้งหนึ่งจึงเห็นในมือของมันนั้น ได้มีแหสีขาวเป็นประกายวูบวาบ คลุมลงไปยังศีรษะของเต็งเกาอย่างรวดเร็ว ในเวลาขณะนั้น ควันดำจากช่องกลมทั้งสี่แห่ง ยังคงพุ่งออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง จนอบอวลไปทั่วทั้งห้องโถงใหญ่แล้ว ควันดำนี้มีพิษอย่างร้ายแรงแฝงอยู่ แต่ในยามนี้ประตูหน้าต่างของห้องยังเปิดอ้าอยู่ เยี่ยเถียงเหงและปักให้อ่วงเสียงทั้งสอง ต่างปิดสกัดลมปราณเอาไว้ ไม่ยอมให้ผงพิษชำแรกเข้าสู่ทวารทั้งเจ็ดได้เลย พร้อมกันนั้น เยี่ยเถียงเหงก็ตวัดฝ่ามือฟาดออกไปอย่างรวดเร็วจนมีพลังอันหนักหน่วงกล้าแข็ง ขับไล่ดันเอาควันพิษพุ่งออกไปทางนอกประตูอย่างรวดเร็ว จอมผู้เต็งเกานั้นคิดว่าเมื่อได้ปล่อยควันพิษนี้ออกไปแล้ว คงจะสามารถพลิกสภาพการต่อสู้ให้เป็นฝ่ายมีเปรียบได้ แต่ไม่คาดคิดว่าปักให้อวงเสียง จะมาใช้แห่พิกลสีเงินเป็นประกาย เข้าเป็นอาวุธมาครอบคลุมใส่ร่างตน เต็งเกาเห็นแห่สีขาวเป็นประกายคลุม ลงมาจากเบื้องบนศีรษะแล้ว ก็รีบถอยออกไปทางด้านข้างอย่างฉับพลัน แต่ทว่าในขณะ ร่างเพิ่งจะเปียงถอยออกไปยังด้านข้าง ปักให้อ่วงเสียงก็พลิกข้อมือเพียงครั้งเดียว แห่ร่างใหญ่สีเงินจึงได้หันเหียนเปลี่ยนทิศตลบกลับมาอย่างรวดเร็วเต็งเกาสะดุ้งตกใจอย่างสุดแสนรีบชะงักร่างและพุ่งถอยออกไปอย่างฉับพลันทันด่วนแต่ปักให้อ้วงเสียง ก็ใช้ความรวดเร็วพุ่งแห่นี้ตามติดเข้ามาอีกเต็งเกาจึงยื่นมือออกเพื่อจะฉีกกระชากแห่นี้ให้ขาดออกแต่พอนิ้วทั้ง10กระทบกับร่างแหเข้า ก็รู้สึกเจ็บแปลบจนสุดที่จะทนทานได้อันจอมผู้เต็งเกานี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้พิษนานาประการอยู่แล้วพอรู้สึกเจ็บแปลบที่นิ้วก็ทราบได้ว่าแหสีเงินหลังนี้ได้อาบไว้ด้วยยาพิษอันร้ายแรงแน่นอนดังนั้นเอง เต็งเกาจึงงุนงงไปในฉับพลันทันที และในยามที่งุนงงไปเพียงชั่วพริบตานี้ประกายสีขาวก็สว่างวูบวาบขึ้นที่เบื้องหน้า แล้วตลอดร่างของเต็งเกาก็ถูกครอบคลุมไว้ด้วย แหหลังนี้จนมิดชิด แหสีเงินเมื่อครอบคลุมร่างของเต็งเกาไว้ได้แล้ว แต่ละแห่งที่สัมผัสถูกผิวเนื้อของเต็งเกานั้นก็ล้วนแล้วแต่สร้างความเจ็บแปลบจนจับใจทุกแห่งไป เต็งเกาดิ้นรนอย่างสุดแรงไปถึง3 ครั้ง ก็ยังมิอาจจะรอดออกไปได้ มากแม้จะมีพลังฝีมือที่สูงล้ำยอดเยี่ยมแต่ยังรู้สึกเจ็บปวดจนเหงื่อการไหลสม ในเวลานั้น ควันพิษจากช่องน้อยทั้งสี่ ก็ได้พ่นออกมาจนหมดสิ้นแล้ว ควันพิษที่อบอวลอยู่เต็มห้อง ได้ถูกพลังฝ่ามือของเอี้ยเถงเหง ดันจนปลิวกระจายออกไปยังด้านนอกประตูใหญ่ไปจนหมดสิ้นแล้ว ปักให้อวงเสียงหัวเราะฮาฮาและกล่าวว่าเต็งเล่าตัว อีกแค่สองกระบวนท่าท่านก็พ่ายแพ้แล้ว เต็งเก่าอยู่ภายในร่างแห มีความเจ็บปวดจนต้องขบกรามระงับแต่ตัว ก็ยังสั่นระริกตลอดเวลาเต็งเก่ามองดูมือทั้งสองของตน เห็นที่ข้อมือได้บวมขึ้นจนสูงคล้ายดังกับว่าถูกนาบด้วยเหล็กเผาไฟแดงๆก็ปานกัน จอมพูดเต็งเก่าระงับใจไว้อย่างลำบากยากเย็น แล้วเร่งพลังภายในขึ้นจนสุดตัว ดิ้นรนฉีกกระชากแหสีเงินลังนี้จนสุดฤทธิ์จนปรากฏเสียงดังแควกออกไป แหหลังนั้นจึงได้ถูกเต็งเกาฉีกขาดออกจากกัน แต่ทว่าจอมพูดเต็งเกา มาดแม้จะหลุดรอดออกมาจากแหเงินหลังนี้ได้ ร่างก็โงนเงินจนไม่อาจที่จะยืนทรงกายไว้ได้อีกแล้ว ความจริงเต็งเกาคิดอยู่ว่า ในเมื่อแหสีเงินหลังนี้เป็นอาวุธพิเศษประจำตัวของสำนักปักไห ก็ทราบได้ว่าชีวิตของตนในวันนี้ คงไม่อาจจะมีโชคได้หลุดรอดออกไปเลย เต็งเกาเมื่อหลุดรอดออกมาจากแหสีเงินหลังนี้แล้ว ก็ยืนโงนเงินเพราะพิษร้ายที่อาบอยู่บนแห ได้ซึมซาบตลอดทั่วทั้งร่างแล้ว ในที่สุดก็นั่งกระแทกลงกับพื้นอย่างรุนแรง ปักให้อวงเสียงแค่นหัวเราะและกล่าวว่าเต็งเล่าตัว ก่อนที่เจ้าจะตายยังอุตส่าห์สามารถฉีกเอาแหวิเศษของเราจนขาดออกจากกันได้ แม้จะตายไปแล้ว ก็ยังมีชื่อเสียงหลงเหลือไว้บ้างแน่นอน จอมพูดเต็งเกาหอบอยู่หลายคำจึงกล่าวว่า สาตีเจ้ารีบหาทางหลบหนีไปเถิด เต็งเอี่ยมสัวได้ยินเต็งเกาสั่งเยี่ยงนี้ ก็ต้องฝืนหัวเราะอย่างเจ็บช้ำขึ้นสองครั้ง ทั้งนี้ก็เพราะว่า ตนถูกค่าเงินตัวนั้นจู่โจมจนมีแต่ต้านทานรับมือโดยไม่อาจจะตีโต้ได้อยู่แล้ว มิหนำซ้ำเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บนร่างก็ได้ถูกดาบครึ่งเล่มในมือของค่าเงิน ทิ่มแทงจนขาดวิ่นไม่มีชิ้นดีอย่างน่าทุเรศตา ในเลยจะมีความสามารถหลบหนีออกไปได้อีก เต็งเกาพอกล่าวจบก็หันไปมองทางเต็งเอี่ยมสัว เมื่อได้เห็นสภาพอย่างนี้เข้าก็ทราบว่า ในคืนวันนี้ ตนสามพี่น้องคงไม่มีทางที่จะรอดชีวิตออกไปได้อีกแล้ว จึงแผ่ร้องขึ้นสุดเสียง โลหิตสดๆก็พุ่งออกมาจากปากดังราวกับทำนบทลายพร้อมกันนั้นก็โถมร่างเข้าหาปักให้อ้วงเสียงอย่างสุดชีวิต ปักให้อ้วงเสียงจึงรีบย่อร่างและตวัดฝ่ามือฟาดกลับไปครั้งหนึ่ง กระทบถูกศีรษะอันใหญ่โตของเต็งเกาอย่างถนัดถนี เต็งเกาคลางหนักๆขึ้นครั้งหนึ่ง และล้มฟาดลงกับพื้นทันที เมื่อล้มฟาดกับพื้นแล้วเพียงแต่ถอนหายใจยาวๆครั้งหนึ่งก็ขาดใจตายไป จอมภูตเต็งเกาเสียชีวิตไป เต็งเอี่ยมซัวก็ยิ่งตื่นตระหนกจนขวัญกระเจิง ค่าเงินตัวนั้นยิ่งคำราม และกูร้องอยู่ตลอดเวลา กระบี่หักในมือได้เบี่ยงออกไปอย่างรุนแรงเข้าที่หลอดคอของเต็งเอี่ยมซัว เต็งเอี่ยมซัวรีบเบี่ยงหน้าหลบหนีออกไปได้ เล็บอันแหลมคมของค่าเงิน ก็ตะกุยมาที่ทรวงอกอย่างฉับพลันทันด่วน เต็งเอี่ยมซัวหลบจากกระบี่ครึ่งเล่มนั้นได้แต่ก็มิอาจจะหลบหลีกจากกรงเล็บของค่าเงินไปได้ โลหิตสดๆก็พุ่งฉูดออกจากทรวงอกอย่างรุนแรง ร่างแกว่งไกวโงนเงียนอยู่มิกี่ครั้งก็ล้มฟาดขาดใจตายไปกับพื้นภายในห้องโถงอันกว้างใหญ่ จึงได้เงียบสงัดลงไปอีกวาระหนึ่ง หลายสิบปีที่ได้ท่องเที่ยวอาละวาดอยู่ภายในบุริม กำราปราบปรามผู้ทรงฝีมือชั้นดีเป็นจำนวนไม่น้อยเยี่ยงเต็งเกา เต็งเสียและเต็งเอี่ยมสัวทั้งสามพี่น้องต่างมาเสียชีวิตภายในห้องโถงอันกว้างใหญ่ของหุบเขาจอมพูด ชื่อหุบเขาจอมพูดสี่คำนี้ จวบจนต่อไปก็จะมีเป็นชื่อที่ทำให้ผู้ซึ่งได้ยินนามก็เกิดความหวาดหวั่นพลั่นพรึงอีกแล้ว เต็งเอี่ยมสัวเมื่อเสียชีวิตไปแล้วเยียเถียงเฮงจึงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าขอพระคุณในอวงเฮียที่ได้ช่วยเหลือ ปักให้อวงเฮียยิ้มพลางกล่าวว่ามิเป็นไรไปดอก ขณะกำลังกล่าวอยู่นั้น เสียงฝีเท้าดังแว่วเข้ามา และชายฉกรรจ์ทั้งแปดต่างวิ่งเข้ามาโดยพร้อมเพรียงกันและรายงานว่า หาเอียเท้าทั้งสามคนมิพบเลย เยี่ยเทียงเหงส่งเสียงห้วนๆไปว่า ไปหาอีก เยี่ยเทียงเหงกล่าวพลาง ก็กระโดดออกไปจากห้องโถงอย่างรวดเร็วฉับพลัน ปักให้อวงเสียงเต็งเสียงหัวเราะดังสนั่น พาข้าเงินทั้งสองกระโดดออกไปจากห้องอย่างรวดเร็วบ้าง เมื่อออกจากห้องโถงอันกว้างใหญ่แล้ว เห็นภายในหุบเขาจอมพูดนี้ ไม่มีผู้คนลงเรืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว ที่แท้เมื่อบรรดาแขกเรือทั้งหลายออกไปจากห้องโถงแล้ว ความจริงก็ยังชุมนุมออกกันอยู่ภายในหุบเขานี้ เพื่อดูเหตุการณ์ขั้นต่อไป แต่ทว่าพอควันพิษได้พุ่งออกมาจากห้องโถง เพราะพลังฝีมือของเอี้ยเถงเหงแล้ว คนทั้งปวงกลัวว่าจะถูกทำร้ายไปด้วย อย่างไม่น่าเป็น ดังนั้นจึงต่างพากันออกไปจากหุบเขาจอมพูด แยกย้ายกันกลับไป มีแต่เทพยดาแห่งขอทานจงทิ้วเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เห็นว่าสถานการณ์ของวันนี้ หุบเขาจอมพูดไม่มีทางจะต้านทานรับมือได้เลย เมื่อติดตามคนทั้งปวงออกไปจากหุบเขาจอมพูด จงทิ้วกลับไม่ได้ตามติดออกไป สำหรับพี่น้องทั้งสามแห่งตระกูลเต็งนี้ จงทิ้วไม่ได้มีความปรารถนาดี หรือรักใคร่ไมตรีอย่างไรเลย จงทิ้วก็ทราบดีอยู่ว่า เอี้ยเถียงเหง หลังจากจัดการกับสามพี่น้องตระกูลเต็งนี้แล้ว ก็ย่อมจะต้องขุดรากถอนโคนให้หมดสิ้น ย่อมจะไม่ยินยอมให้มีผู้รอดชีวิตหลบหนีออกไปจากหุบเขาจอมพูดได้แต่เต็งเหลงและเต็งหงทั้งสองนางนี้ มาดแม้นจะก่อกำเนิดในหุบเขาอันชั่วช้าร้ายกาจของหุบเขาจอมพูด แต่ก็ยังเป็นผู้มีธรรมะและน่าคบค้า จงทิ้วจึงไม่อาจที่จะตัดใจเห็นนางทั้งสอง ต้องได้รับอันตรายด้วยน้ำมือของเอี้ยเถงเหงในครั้งนี้ด้วย จบบทที่ 42